คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Shaolin Soccer นะครับเกมนี้ล่าสุดเพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อวานเองนะท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อวานก็เล่นอีกเว็บหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่เว็บไซต์ Boda8 นะครับมา รอบนี้มีเข้ามาที่ 5,000 นะฮะท่านผู้ชม bet แรกผมจะเริ่มไป bet 100 เลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เกมไหนแตกดีก็ชอบกลับมาย้ำนะแต่ว่าถ้าย้ำแล้วเล่นไม่รอดก็จะเว้นช่วงไว้ค่อยกลับมาย้ำใหม่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้กลับมาซ้ำจะรอดหรือเปล่าท่านผู้ชมทุน 5,000 นะครับ จะหยุดที่เกมนี้หรือว่าจะไปเกมใหม่ต่อนะ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเกมนี้ก็เข้าฟรียากพอสมควรนะครับ แต่ผมว่า auto 30 รอบนี้ต้องมาสักรอบแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับผมภาวนาขอให้มาแล้วกันท่านผู้ชม ผมลืมบอกไปนะครับตอนนี้ผมจัดกิจกรรมอยู่นะคลิปเพิ่งลงไปก่อนหน้านี้เลยนะครับแจกไปประมาณ10รางวัลนะ ก็จะมาสุ่มแจกวันที่14นะครับบอกได้เลยว่าช่วงนี้จัดกิจกรรมแจกบ่อยมากนะครับยิ่งแตกยิ่งแจกนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมยังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยท่านผู้ชมเวลาลงคลิปแจกจะได้ไม่พลาดกันนะครับ หากใครสนใจก็เข้าไปฟังกติกาได้เลยนะท่านผู้ชม มาลุยต่อเลยครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชม มาขอเลือกหมุนฟรี8รอบแล้วกันนะในใจก็อยากเลือกตัวแพงเหมือนกันนะท่านผู้ชมแต่ว่า มันหมุนฟรีแค่4รอบเองนะ <laughs> มันไม่พอได้ลุ้นนะครับหมุนน้อยไปนะฮะถ้าไม่มาก็จบเลยนะครับ ไม่โลภแล้วกันนะท่านผู้ชมโอ้โหดอกนี้เอาแล้วไงท่านผู้ชม ตุ้มเดียวรู้เรื่องนะครับได้มาที่ 15,000 นะ มา ตอนนี้หมุนฟรีเหลือที่5รอบนะครับ มารอบสุดท้ายครับผมได้เบ้า โอเคครับท่านผู้ชมก็ได้มาที่ 16,800 นะฮะส่งมาดีอยู่นะ มา ต่ออีกสักหน่อยแล้วกันท่านผู้ชม ดูดิว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าต่อนี้ไม่รู้ว่ากำไรจะบวกหรือว่าจะลบนะถ้าใครเล่นได้กำไรแบบผมก็ แนะนำออกหาเกมใหม่เล่นต่อเลยนะท่านผู้ชม ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับโอ้โห เอาแล้วไงเพื่อน เข้าฟรีรอบที่2นะครับ มารอบนี้เลือกเหมือนเดิมแล้วกันท่านผู้ชมไม่โลภนะครับ มาดูรอบนี้จะลั่นหรือเปล่านะ โอเคครับผมมา ดอกแรกได้มาที่ 1,120 นะครับลุ้นต่อเลยครับท่านผู้ชม เจอของฟรีแบบนี้ก็ ค่อยชื่นใจหน่อยนะท่านผู้ชม โอ้โห ดูดิ พลาดไปนิดเดียวเองนะผู้ชมไม่งั้นนี่โดนตุ้มใหญ่เลยนะครับ มารอบนี้ได้มาที่ 1,160 นะ ได้ไม่เยอะนะฮะท่านผู้ชม มาลุยต่อเลยครับผม มาเดี๋ยวขอเพิ่มเบ็ดแล้วกันท่านผู้ชม เอาเป็นเบ็ด300แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมเล่นมาประมาณ4นาทีนะครับ ก็ได้กำไรมาประมาณ 12,000 นะ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ไม่ขาดทุนก็พอนะฮะท่านผู้ชม มาเบ็ด300จะมาอีกหรือเปล่า โอ้โห เริ่มเงียบแล้วท่านผู้ชม เริ่มเงียบแล้วนะฮะ เอาหน่อยเพื่อน ขอยัดออโต้สัก30รอบแล้วกันท่านผู้ชม โอ้โห มาเดี๋ยวขอเปลี่ยนเบ็ดแล้วกันท่านผู้ชม เบ็ด300ไม่ไหวว่ะ <laughs> วัดใจเบ็ด500ไปเลยครับผม แต่ก็ถือว่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้เบ็ด500จะมาหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มานี่เลิกเลยนะ มาเดี๋ยวขอใส่ออโต้ไปสัก10รอบแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม โอ้โห จังหวะนี้ โอเค จัดไปเพื่อน กลับมาที่ 9,000 นะฮะท่านผู้ชม โอ้โห เรียบร้อยครับ มา รอบนี้ขอแก้มือแล้วกันท่านผู้ชม เรื่องหมุนฟรี8รอบเหมือนเดิมนะครับ ดูดิ รอบนี้เบ็ด500จะลั่นหรือเปล่า ถ้าไม่มานี่โอ้โห อายเลยนะท่านผู้ชม เบ็ดหนักนี่โอ้โห ถ้าพลาดนี้ถือว่าเสียดายมากนะครับ มา 2รอบสุดท้าย จะบวกหรือว่าจะลบนะครับ นาทีนี้แหละท่านผู้ชม โอ้โห แม่งไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่วะ มาเดี๋ยวเรามาดูว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมก็ได้มาที่ 4,300 นะ มาต่ออีกสักหน่อยแล้วกันท่านผู้ชม ถ้าไปต่อไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวผมจะย้ายเกมแล้วกันนะครับ มา เอาหน่อยเพื่อน สักทีเถอะ หรือว่าวันนี้เบ็ดหนักไม่น่าจะมาหรือเปล่าท่านผู้ชม โอเคสวย มา ได้มาที่ 13,600 นะฮะ โอ้โห พูดถึงถ้ามาเต็มจอนี่บันเทิงเลยนะท่านผู้ชมเตรียมรับทรัพย์ก้อนโตเลยนะครับ แต่ก็เสียดายเหมือนกันนะ <laughs> ได้ทุนไปต่อก็โอเคแล้วนะครับ มา เอาหน่อยเพื่อน เอาแล้วไงจังหวะนี้ โอ้โห เข้าลายตัวแพงครับท่านผู้ชมแม่งมาว่ะ แตกนอกเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ได้มาที่ 47,000 นะครับ โอ้โห ได้แบบนี้ละเลิกแล้วกันนะท่านผู้ชมกว่าจะมาให้นะ <laughs> โอเคครับผม ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ